เจาะเข้าไปเฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
เลือดเลือด
บลี <laughs> แยม
นี่ นั่นไง ฮึบ
โอ้
เอาแล้ว
ย โอ้ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินเค้กเห็บหมานะคุณผู้ชมนี่คลิปที่แล้วเรากิน
ไม่ใช่เค้กเห็บหมาตัวเป็นๆ
เอายังไง
<laughs> ก็พี่ไป หามาเมื่อกี้ไงเห็บหมาเนี่ยตัวนี้
ไม่ใช่นะถ้ามันเห็บหมาตัวขนาดนี้นะ
ฮะ โคตรเห็บหมา
ใช่โคตรเห็บหมาแล้วเขาดูดเลือดเป็นลิตรอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> วันนี้เราจะมากิน เค้กเห็บหมาครับคุณผู้ชมมาดูว่าข้างในนะครับเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับผมเนี่ยที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะครับผมสำหรับคางคกเรากินไปเมื่อวานแล้วนะครับแล้ววันนี้เราจะมากินเห็บหมานะครับมา
อันนี้ถือว่าเหมือนนะเพราะว่ารายละเอียดตัวเห็บไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว
เหมือน ใช่
ทำง่าย
นนท์ มาเลงครับ เจาะเห็บ
กินเห็บ
กินเห็บหมาให้ดูหน่อย
หั่นครึ่งเนาะ หั่นครึ่งเลยนะ
กินเห็บหมาให้ดูหน่อย
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
<laughs>
เค้กสิเค้กมาก่อน
เจาะเข้าไปเฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
เลือดเลือด
อ๋อสตรอเบอรี่ <laughs> แยม
นี่ นั่นไง ฮึบ
โอ้
เอาแล้ว
ย โอ้
แบ่งครึ่งเลยเหรอ
แบ่งครึ่ง ข้างในมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่เกมจูวิซี่อ่ะเนี่ยดูดิ โอ้
หือ
อันนี้คืออะไรอะ เลือดเหรอ
เลือด กินเลย
อุ้ยน่ากลัว
กินเลยใส่ช้อนของพี่ไหม
เดี๋ยวขอลองชิมไอ้เลือดก่อน
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
นี่
ชิม
แยมสตรอเบอรี่ อร่อยมากเลย ชิมหนังก่อนชิมหนัง
ชิมหนังก่อนนะ
เลาะหนังออกมาก่อน
ชิมหนังเห็บหมาก่อน
อย่าเน้นเลยว่ะ มันแปลกๆนะ
<laughs> นั่นตัวเมื่อกี้เราดึงมาจากตัวนี้คุณผู้ชมนี่เมื่อกี้เกาะอยู่ตรงขามันอะ แล้วผมก็ดึงมา ข้าวโพดเป็นไงลูกเมื่อกี้เห็บหมาตัวใหญ่เลยเกาะขาหนูอยู่อ่ะนี่ตอนนี้มาให้นนท์กินแล้วนี่นนท์กำลังกินนะ แก้แค้นให้น้องไงเพราะว่าตัวนี้มัน
ไม่เอาไปเผาเอามากินทำไม
เพราะว่ามันไปกิน เลือดหมาเราไง
อุ้ยตัวเท่ากำปั้นเลย
เราก็เลยมากินเห็บหมาแทนคุณผู้ชมแก้แค้นให้ข้าวโพด
มาผมชิมดีกว่า
เป็นไงบ้าง
เป็นเค้กสตรอเบอรี่เลย
หนึบๆใช่ไหม
หนึบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่ หอมมากเลยอันเนี้ย หอมกว่าเค้กกบที่เรากินอีก
ต่อ
ใช่
ไหนลองชิมเค้กนุ่มไหม
ลองเนื้อแป้งนะกับแยม อันนี้เค้กเย็นไหมเกม เค้กทำไมตัวนี้เย็นอ่ะทำไมอันนั้นไม่เย็น
แช่ตู้เย็นมา
อ๋ออันนี้เย็นมากเลย
แช่ต้องฟิตเหรอ
อร่อย ตัวเค้กมันจะแบบอมเปรี้ยวอ่ะ อมเปรี้ยวแล้วก็หอมมากเลย
อ๋อ คนละครึ่งให้คนละครึ่ง
ผมว่านะอันนี้พี่เกมน่าจะไม่ค่อยชอบ
ทำไมอ่ะ
มันออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง
เปรี้ยวก็ชอบพี่ชอบเปรี้ยวชอบหวานหุ้ยไข่ไม่ก็
ผมชอบมันเนี่ย ไหนใคร
ไม่ใช่เหรอนึกว่าไข่เห็บนั่นน่ะ
ไม่มีหรอกใครเห็บ
เนี่ยนึกว่าไข่เห็บคุณผู้ชม
โอ้โหอันนี้เหมือนเลือดจริงเนี่ย ให้ไม่กินไม่กล้ากินนะเนี่ย
เลือดหมาข้างๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
บอกเลือดมาบอก
ดูเลือดหมาข้างๆน่ะ มันดูดขึ้นมาไง นั่น <laughs> เฮ้ย แลบลิ้นด้วยอ่ะ
แปลกๆกันไม่รู้เขาคิดว่าเป็นเลือดจริงอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
พี่เกมมันมีขาด้วย
กินขาขาคืออะไร
นี่ ขาน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
นี่ ช็อกโกแลต ออกขมนิดนึง อร่อยเลย เป็นไง คนชอบหวานอยากกินนะนี่
ทำไมไม่มีไข่หน้าตัวเนี้ย
นี่ไงเขาแทนเลือดมาให้ไข่
มีไข่ไหม อ๋อ
แทนเลือดมาให้แทนไข่
เหรอ
หรือว่ามันมีไข่หรือว่าผมเจาะแตกก็ไม่รู้นะ
แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ไข่ไม่มี
ยังไม่ตัวผู้ตัวเมียแหมด้วยนะ
เอามันก็ต้องมีตัวผู้ตัวเมีย ถ้าไม่มีตัวผู้จะผสมพันธุ์ยังไง
มันก็เหมือนเกสรดอกไม้อะผสมพันธุ์ตัวเองได้
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหอันนี้แบบโอ้โห
รู้สึกว่าจะชอบนะเนี่ย
ชอบเพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวๆไม่เลี่ยนอร่อยเลย
อันคางคกนั่นนนหวานเกิน
อันนั้นหวานหน่อยใช่ใช่
แต่ผมไม่ชอบมันหวาน
มันมีแยมตัดให้เราไงเนี่ย
อย่ากินหมดนะเว้ย
ก็แบ่งไว้แล้วเนี่ย
คนละครึ่ง
อุ้ย ผมหั่นหัวเห็บเหรอ
หัวเห็บหัวเห็บ
หัวเห็บ
ไหนหัวเห็บอะตาเห็บมีไหม
นี่อะหาแตกไปแล้วนี่
กินเลย รสชาติเห็บไงไม่ได้บอกโดยรวมเลยเป็นไงนุ่ม หวานอะไรเปล่า
นุ่ม นุ่มหวานเปรี้ยว หนึบ แล้วก็หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก เค้กต้องขึ้นชื่อด้วยเค้กก่อนไม่เอาเห็บ
อ่ะ ตั้งกล้อง เดี๋ยวกินละเดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างครับคุณผู้ชม นั่นแหละชิมก่อน ว่าอร่อยหรือเปล่า
มันไม่เรียกชิมเลยนะพี่
เอามา
โอ้โห
ชิมก่อน
ชิมแบบเต็มปากเต็มคำ อร่อยผมบอกเลยกลิ่นมันจะแบบว่าหอมมากเลยไปกินสตรอเบอรี่ อันน่ะ อันน่ะ
ยังชิมไม่รู้เรื่องครับผมคำแรก
โอ้โห บ้านผมไม่เรียกชิมไม่อย่างนี้
ขอค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยเลย ชอบตรงเขามีซอสมาให้
เดี๋ยวคืนนี้จะลอง ดึงไอ้ตัวอยู่ในตัวข้าวโพดมากินชิมดู เห็บตัวจริงๆ
นอนอยู่ใกล้ไอ้ไปได้เลย
<laughs> เห็บหมาจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยววันหลังผมจะชวนนนหา แล้วก็ลองชิม อะไรแตกตุ๊บในปากอ่ะนน
ไข่กระจายอยู่ในปาก
เลือดหมาไง
แมวอะ ไอเลือดไม่เท่าไหร่ลูกมันไหลลงท้องไงนี่
คางคกกับเห็บคนละอย่างกันเลย
คนละอย่างรสชาติคนละแบบ
คางคกก็หวานดีคุณผู้ชมเห็บนี่ก็
ใช่
มันคนละแมลงไงมันคนละตัวกันมันก็คงจะต่างกันอย่างนี้แหละ
คนละพัน คือจะเล่นให้มันเป็นจริงๆให้ได้พี่เกม โอ้โห
อร่อย ไม่เคยกินเห็บตัวไหน <laughs> เกิดมาไม่เคยกินเห็บคุณผู้ชม
พี่เกมชอบไหมของหวาน
มันอร่อยแบบนี้เอง
ขากระลำหน่อยบอก หวานมากเลย
เห็นไหม
เอาเลย ปกติผมไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่พี่เกมชอบจัด นั่นแหละ เลีย
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ก็มากินเห็บหมาครับผมเค้กเห็บหมานะครับ
อร่อยมาก
อร่อยคุณผู้ชม ข้างในนุ่มข้างนอกหนึบนะครับผมหวานมันหอมนะครับผมครบรสนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องจะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
กลิ่นหอมมาก
พบเจอกับพวกเราในวันต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ อร่อยมากเลยอะ
มีแฮมกันนี่
หมดแล้ว
เค้กกันยังแฮม
ถ้ามีอีกก็ต้องใน
เค้กหมูเค้กไก่